สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Allied เป็นเรื่องราวของสายลับสองคนที่ได้ปลอมตัวมาเป็นคู่สามีภรรยากัน แต่หลังจากจบภารกิจแล้วทั้งคู่ต่างหลงไหลในกันและกัน พวกเขาแต่งงานกันจนมีลูกสาวเป็นห่วงโซ่ของครอบครัว แต่ว่าวันหนึ่งฝ่ายภรรยาถูกจับได้ว่าเธอน่ะเป็นสายลับของฝ่ายตรงกันข้าม ที่วางแผนเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว ฝ่ายสามีนะครับก็เลยต้องพยายามพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของภรรยาตัวเอง แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไง ตอนจบจะพีคขนาดไหน ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แม็กเป็นทหารฝ่ายสัมพันธมิตร เขาโดดร่มลงมากลางทะเลทราย จากนั้นก็มีรถมารับเพื่อทำภารกิจใหม่ บนรถมีเสื้อผ้าเอกสารสำคัญต่างๆ รวมถึงอาวุธ เงินและแหวนแต่งงาน เตรียมไว้ให้ครบ บทบาทที่แม็กจะต้องได้รับก็คือ การเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งต้องลอบเข้าไปสังหารคนสำคัญของทางนาซี แล้วพอแม็กมาถึงโรงแรม เขาก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งต้องมารับบทเป็นภรรยาของเขา ทั้งสองคนไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ทั้งคู่ก็ได้แสดงเป็นสามีภรรยาที่รักกันหวานชื่น ท่ามกลางเพื่อนร่วมงานของฝ่ายหญิงได้อย่างแนบเนียน เธอใช้ชื่อปลอมว่าคริสตินและก็จริง และเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าแมรี่แอน ซึ่งมีชื่อเสียงเก่งกาจมากในการเป็นสายลับ เธอแฝงตัวกับเพื่อนร่วมงานกลุ่มนั้นมาได้สองเดือนแล้ว ทำให้ได้รับความไว้วางใจและเข้าถึงหน่วยงานระดับสูงได้ ทั้งสองคนเข้ามาถึงห้องพักและต้องอยู่ด้วยกัน จนถึงเวลาลงมือปฏิบัติภารกิจ แต่ตามธรรมเนียมของคนที่นี่นะครับ เมื่อสามีกลับมาหาภรรยา พวกเขาต้องขึ้นมานอนบนดาดฟ้า ก่อนแม็กจะหลับไป แมรี่แอนก็เข้ามาชวนเขาคุย เพื่อที่ชาวบ้านจะได้เห็น พวกชาวบ้านพวกนี้ก็ล้วนเป็นชาวเยอรมันที่คอยจับตามองแม็กอยู่ เธอถามว่าจบสงครามแล้วเขาจะทำอะไร แม็กก็บอกว่าอยากซื้อไร่ในทุ่งหญ้า แล้วก็คุยกันเรื่อยเปื่อย จากนั้นทั้งคู่ก็ได้จูบกันนะครับเพื่อความสมจริง แล้วแมรี่แอนก็ได้ลงไปนอนเช้าวันต่อมาทั้งสองออกไปข้างนอกใช้ชีวิตตามปกติ แต่แม็กก็ดันไปเห็นทหารเยอรมันที่เคยจับตัวแล้วก็สอบสวนเขามาก่อน แม็กกลัวว่าจะถูกจำได้แล้วแผนจะแตกนะครับ พอทหารคนนั้นลุกไปคุยโทรศัพท์ แม็กก็ได้ตามเข้าไปและจัดการทันทีโดยแกล้งทำเป็นว่าทหารคนนั้นสำลักอาหารตายไปเองตกตอนเย็นสองสามีภรรยาก็ไปเต้นรำกัน แม็กได้โอกาสก็เลยถามว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอถึงได้มาทำงานถึงที่นี่ได้แมรี่แอนก็บอกว่าเธอโดนลอยแพที่ปารีสหน่วยงานของเธอโดนทำลายจนราบจนเธอต้องหนีออกมาหัวซุกหัวซุนจากนั้นทั้งสองคนก็มาซ้อมยิงปืนกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มภารกิจแล้ววันต่อมาแม็กก็ต้องเข้าไปพบกับผู้ประสานงานทูตซึ่งเป็นสมาชิกระดับสูงเพื่อที่จะขอเข้างานของพรรคนาซีเนื่องจากมีแค่แมรี่แอนเป็นภรรยายังไม่รับประกันได้เพียงพอเธอบอกพวกเจ้าหน้าที่ว่าสามีชอบเล่นไพ่ชอบเข้าบ่อนเจ้าหน้าที่นะครับก็เลยให้แม็กเล่นไพ่ให้ชนะถึงจะได้เข้างานยังดีที่แม็กสับไพ่เก่งมากและก็แสดงได้แนบเนียนแต่ก่อนจะออกจากห้องเขาก็โดนทดสอบอีกรอบให้เขียนสูตรเคมีฟอสเฟตซึ่งแม็กก็เขียนได้ถูกต้องเขาก็เลยได้รับอนุญาตให้เข้างานในวันพรุ่งนี้ได้ต่อมาแม็กก็ได้พาเธอออกมานั่งเล่นแถวทะเลทรายนะครับแมรี่แอนก็ถามถึงโอกาสรอดของภารกิจนี้แม็กก็บอกว่าโอกาสไม่รอดมีมากกว่ายิ่งจะรอดทั้งคู่ยิ่งมีโอกาสน้อยลงแล้วตอนนั้นนะครับทั้งสองคนก็กำลังจะกลับบ้านเพราะมีพายุทะเลทรายแต่ด้วยความคิดของแมรี่แอนว่าไหนๆพรุ่งนี้อาจจะตายอยู่แล้วทั้งสองคนก็เลยได้มีอะไรกันและค่ำวันนั้นพวกเขาเข้าไปงานประชุมพรรคครั้งสำคัญท่านทูตซึ่งเป็นเป้าหมายของภารกิจก็ปรากฏตัวตรงขั้นบันไดนะครับทั้งสองคนหยิบปืนขึ้นมายิงรัวภารกิจถือว่าสำเร็จหลังจากนั้นก็ต้องพากันหลบหนีโชคดีที่ไม่มีใครตามมาได้แม็กก็เลยขอให้เธอไปลอนดอนด้วยกันในฐานะภรรยาของเขาแล้วสามสัปดาห์ต่อมาแม็กกลับมาประจำการที่ลอนดอนผู้บังคับการแฟรงก์ก็ได้เรียกเขาเข้ามาพบแจ้งเรื่องของแมรี่แอนเพราะหลังจากกระบวนการตรวจสอบประวัติเสร็จสิ้นแล้วเธอผ่านการอนุมัติให้อยู่ในอังกฤษได้หลังจากนั้นไม่นานนะครับทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกันและเธอก็ตั้งท้องเรียบร้อยแล้วเพื่อนร่วมงานต่างแสดงความยินดีขณะที่เสียงเตือนภัยก็ยังดังลั่นเพราะว่าสงครามยังไม่จบและในไม่กี่เดือนต่อมาตอนที่ระเบิดถล่มลงลอนดอนอย่างหนักแมรี่แอนก็ได้คลอดลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วเวลาก็ผ่านไปหนึ่งปีนะครับชีวิตของแม็กนั้นมีความสุขมากเขานั่งทำงานที่โต๊ะแม้ว่างานจะยุ่งแต่มันก็ไม่เสี่ยงอันตรายเหมือนเมื่อก่อนสุดสัปดาห์นั้นแม็กได้วันหยุดติดต่อกันสามวันมันเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากทั้งสองคนก็เลยเอาหนูน้อยแอนนาลูกสาวของพวกเขาไปฝากพี่เลี้ยงแล้วไปเที่ยวกันสองคนพอกลับมาถึงบ้านพักก็มีโทรศัพท์เรียกตัวด่วนทำให้แม็กต้องทิ้งวันหยุดนะครับแล้วตรงกลับไปที่ออฟฟิศทันทีและทางหน่วยงานสายลับก็มีข้อมูลว่าภรรยาของแม็กนั้นน่ะเป็นสายลับเยอรมันพอพวกเขาดักจับโทรเลขที่ส่งจากลอนดอนไปเบอร์ลินได้หลายครั้งต้นทางก็คือลอนดอนทางตอนเหนือคอยบอกความเคลื่อนไหวในฝรั่งเศสให้เยอรมันทราบและมีข้อมูลหนึ่งระบุว่าแหล่งข่าวมาจากผู้หญิงด้วยพอได้ฟังนะครับแม็กก็ไม่เชื่อเขาเล่าให้หัวหน้าฟังว่าภรรยาของเขาเคยบัญชาการหน่วยต่อต้านเยอรมันที่เก่งที่สุดในปารีสจนเธอถูกองค์กรนี้ลอยแพพวกเราเจอกันที่เยอรมันและก็ร่วมกันสังหารทูตของนาซีด้วยกันแต่หัวหน้าแย้งว่ามีคำให้การของสายลับเยอรมันที่เราจับมาได้สายลับคนนั้นบอกว่าแมรี่แอนถูกฆ่าตายไปแล้วในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ในปารีส และข้อมูลอัตลักษณ์ของแมรี่แอนได้ถูกส่งต่อให้สายลับเยอรมันอีกคนหนึ่งที่มีรูปพรรณคล้ายๆกัน แล้วสายลับคนนั้นก็รีบบินไปเยอรมันที่ซึ่งไม่มีใครรู้จักหน้าค่าตาของแมรี่แอนจริงๆเลย ส่วนท่านทูตที่แม็กและเธอร่วมกันฆ่าน่ะความจริงก็คือฮิตเลอร์อยากให้ทูตคนนี้ตายอยู่แล้ว แม็กพยายามพูดปกป้องภรรยานะครับว่าเธอไม่ใช่สายลับ แต่ว่ากฎก็คือกฎ เขาได้รับปฏิบัติการที่เรียกว่าการฉีดสีเพื่อทดสอบความบริสุทธิ์ของภรรยาตัวเอง โดยที่คืนนี้เจ้าหน้าที่จะโทรไปหาแม็กตอนห้าทุ่มและให้เขาจดข้อความสำคัญที่ทางปลายสายบอก แต่ต้องจดให้ภรรยาอ่านออกด้วย หลังจากนั้นในวันจันทร์ถ้าหากข่าวลวงชิ้นนี้ถูกส่งตรงออกจากลอนดอนก็เท่ากับว่าแมรี่แอนเป็นสายลับ และถ้าเป็นแบบนั้นจริง มาตรการสำหรับคนใกล้ตัวที่ทรยศจะถูกนำมาใช้ทันที นั่นก็คือแม็กจะต้องสังหารภรรยาด้วยมือตัวเอง แต่ถ้าหากพบว่าเขามีส่วนร่วมด้วย เขาจะถูกจับแขวนคอ และตอนนี้ก็ห้ามแม็กทำตัวมีพิรุธหรือจัดการเรื่องนี้เองโดยเด็ดขาดแม็กกลับออกมาด้วยความสับสนมากนะครับ แม้จะพยายามทำตัวเป็นปกติ แต่ก็ยังเผลอคอยสังเกตการเคลื่อนไหวของภรรยาทุกอย่างครับ เขารับสายแล้วจดข้อมูลลงกระดาษ แล้วก็วางกระดาษทิ้งเอาไว้อย่างนั้น แล้วเช้าวันต่อมา แมรี่แอนก็ทำทุกอย่างตามปกติ เธออยากจะจัดปาร์ตี้ที่บ้าน และต้องออกไปซื้อเหล้าเบียร์ จากนั้นแม็กก็ได้เข้าไปที่ฐานทัพเพื่อสืบข้อมูล เขาโกหกเธอว่าได้วิสกี้ฟรีมา ห้าสิบ ลัง จะเข้าไปเอามาให้ แต่จริงๆแล้วเขาแอบมาเจอกับอดีตสายลับที่อยู่ที่ศูนย์พักพิง ชายคนนี้บอกว่าแมรี่แอนเป็นคนพาเขาหนีมาจากฝรั่งเศส แม็กก็เลยให้เขาดูรูปถ่ายนะครับว่าเนี่ยใช่แมรี่แอนหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าดวงตาของชายคนนี้ใช้งานไม่ได้แล้ว เขามองไม่เห็นรูปภาพ แต่ว่าก็ยังมีอดีตสายลับอีกคนที่น่าจะช่วยได้ สายลับคนนั้นมีชื่อว่าพอลเดอลามาแม็กก็เลยต้องโกหกภรรยาอีกรอบนะครับว่าเขาติดบริจาคเลือดอยู่ แล้วเขาก็รีบขับรถเอารูปของภรรยาฝากให้กับนักบิน ให้เอาไปให้พอลเดอลามาดูว่าคนในนี้ใช่แมรี่แอนตัวจริงหรือเปล่า พร้อมทั้งกำชับว่านี่คือภารกิจลับห้ามให้ใครรู้โดยเด็ดขาด จากนั้นเขาก็ขับรถมาหาแมรี่แอนโดยไม่ลืมที่จะเอาเข็มจิ้มข้อพับแขนเพื่อความเนียนว่าไปบริจาคเลือดมาจริงๆพอกลับมาถึงบ้าน เธอก็เช็คเขาด้วยความสงสัยนะครับ เปิดแขนดูรอยเข็ม พอเห็นว่าเขามีรอยแผล เธอก็โล่งใจขึ้นมา แล้วพอถึงเวลาปาร์ตี้อันคึกครื้น เพื่อนก็ได้แอบเข้ามาคุยกับแม็กนะครับ บอกว่าได้ยินข่าวมาว่าเบื้องบนน่ะจะให้เขาไปคุมหน่วยต่อต้านในวันดีเดย์ที่ฝรั่งเศส แต่ภารกิจนี้จะต้องมีการทดสอบคนที่ถูกเลือกเข้าปฏิบัติการ แม็กก็เอะใจว่าทดสอบเรื่องอะไร แต่ตำแหน่งของเพื่อนนั้นยังไม่ใหญ่พอนะครับที่จะรู้แน่ชัด แม็กเริ่มคิดว่า หรือว่าภารกิจการฉีดสีที่ว่าแมรี่แอนเป็นสายลับอ่ะจะเป็นเพียงการทดสอบตัวเขาเท่านั้นต่อมาแฟรงก์ก็มาคุยกับแม็กเป็นการส่วนตัวนะครับ แฟรงก์รู้ว่าเขาฝ่าฝืนคำสั่งแอบสืบเรื่องของแมรี่แอนเอง นั่นก็เลยทำให้เด็กหนุ่มนักบินคนนั้นต้องตาย เพราะจอดแช่เครื่องบินนานเกินไป เพื่อรอคำตอบจากพอลเดอลามา สักพักการถกเถียงก็เริ่มดุเดือดขึ้นแมรี่แอนเดินตามมาเธอรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่แม็กก็ไม่ยอมบอกนะครับเขาเดินหลบไปถามลูกน้องว่าพรุ่งนี้จะมีเจ้าหน้าที่บินไปอีกไหมเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามีพอคุยกันเสร็จแม็กก็เดินกลับเข้ามาในบ้านเขาเห็นแมรี่แอนคุยกับผู้ชายที่สูบไปอยู่ท่าทางก็มีพิรุธเธอบอกว่าเขามาตื้อขายอัญมณีแม็กนั้นไม่เชื่อนะครับก็เลยรีบตามไปซักถามปรากฏว่าชายคนนี้พูดตรงกับที่แมรี่แอนบอกมาและระหว่างงานปาร์ตี้ก็ยังมีการยิงและก็ทิ้งระเบิดกันอยู่แมรี่แอนไปดูลูกแฟรงก์ก็ขอให้แม็กอะเลิกสืบและยืนยันว่ามันไม่ใช่เกมแต่ดูเหมือนว่าแม็กจะไม่เชื่อเขาตั้งใจที่จะสืบให้ได้คำตอบก่อนคนขององค์กรให้ได้ เช้าวันต่อมาแม็กก็เอารูปของแมรี่แอนเก็บใส่กระเป๋าเตรียมพร้อมจะบินแต่เธอคิดว่าเขาจะอยู่ด้วยในวันหยุดแม็กก็อ้างเรื่องงานเหมือนเดิมนะครับและพอตกกลางคืนหลังจากกล่อมลูกนอนแล้วแมรี่แอนก็เดินเข้าไปห้องนอนทำท่าทางมีพิรุธทางด้านแม็กนะครับเขาบินมาถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยแต่พอลเดอลาม่าก็โดนจับตัวไปแล้วแม็กก็ขอให้ทหารพาเขาไปที่คุมขังตัวของพอลที่นั่นก็มีคนเฝ้าอยู่แค่คนเดียวทุกคนก็เลยบุกเข้ามาโดยง่ายแม็กเอารูปให้พอลดูแล้วก็ถามว่านี่ใช่แมรี่แอนหรือเปล่าพอลนั้นเมามากนะครับดูไม่ค่อยมีสติแล้วก็ตอบซี้ซั้วไปแม็กก็เลยยึดเหล้าของเขามาพอลก็เลยบอกว่าใช่นี่แหละแมรี่แอนแมรี่แอนน่ะชอบวาดรูปแล้วก็ชอบปาร์ตี้แต่ก็มีข้อมูลสำคัญอีกอย่างก็คือเธอชอบเล่นเปียโนและก็เล่นได้เพราะมากเขาเคยได้ยินเธอเล่นเพลงชาติฝรั่งเศสในร้านอาหารซึ่งแม็กก็อึ้งๆไปนะครับเพราะเขาเองก็ไม่เคยเห็นแมรี่แอนเล่นเปียโนเลยแล้วตอนนั้นเองพวกนาซีก็ได้บุกเข้ามาที่คุกคนเฝ้าคุกก็โวยวายให้นาซีช่วยทั้งสองฝ่ายก็ได้เปิดฉากยิงกันดีที่ทุกคนหนีออกมาได้ทันแม็กก็โดดลงกลางทางเพื่อดักขว้างระเบิดจนทุกอย่างได้จบสิ้นลงแล้วพอกลับมาถึงบ้านเขาก็ขอให้แมรี่แอนไปที่บาร์แห่งหนึ่งด้วยกันและบังคับให้เธอเล่นเปียโนเพลงชาติฝรั่งเศสเธอก็อึกอักนะครับนั่งบิดมือไปมาแม็กก็ยืนรอด้วยความสิ้นหวังจนแมรี่แอนต้องยอมรับว่าเธอน่ะไม่ใช่แมรี่แอนตัวจริงและก็เป็นคนส่งข่าวในคืนนั้นออกไปเองแต่ที่เธอทำไปอ่ะเพราะถูกพวกนาซีบังคับโดยพวกมันใช้แอนนาลูกสาวมาเป็นคำขู่เธอกลัวลูกจะโดนฆ่าก็เลยต้องยอมแม็กนั้นโกรธจนเกือบจะทำร้ายเธอนะครับแต่เขาก็ยังยั้งมือได้ทันเขาถามว่าที่เธอรักเขาอ่ะจริงหรือว่าหลอกลวงแมรี่แอนก็ตอบว่าจริงและด้วยความที่เขาก็รักเธอมากทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจจะพากันหนีแม็กได้มารับลูกสาวที่บ้านพี่เลี้ยงนะครับแล้วความจริงก็คือพี่เลี้ยงนี่แหละที่เป็นสายลับของพวกเยอรมันที่คอยสอดแนมแม็กเขาก็เลยยิงเธอตายไปจากนั้นก็อุ้มลูกออกมาแล้วขับรถมาที่ร้านของชายที่อ้างว่าขายอัญมณีซึ่งก็เป็นพวกนาซีอีกเหมือนกันมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแล้วแม็กก็เดินออกมาจากร้านตอนนี้พวกเขาต้องรีบหนีออกนอกประเทศแม็กขับรถเข้ามาที่ฐานการบินและเลือกเอาเครื่องบินมาลำหนึ่งพยายามติดเครื่องแต่ว่าสภาพอากาศมันไม่ค่อยดีนะครับฝนตกหนักมากเครื่องยนต์ก็สตาร์ทไม่ติดแมรี่แอนเห็นพวกทหารขับรถเข้ามาเธอรู้แล้วว่าตอนนี้ทุกอย่างมันจบลงแล้ว ผู้บังคับการแฟรงก์ก็แจ้งว่าผลการฉีดสีออกมาแล้วว่าแมรี่แอนเป็นสายลับจริง แม็กพยายามอธิบายว่าพวกนาซีใช้แอนนาลูกสาวของเขามาบีบภรรยา ขู่ว่าจะฆ่าพวกเราทั้งบ้าน เธอไม่มีทางเลือก เขาพยายามปกป้องเธอแล้วก็ไปไล่เก็บพวกนาซีเหล่านั้นจนตายไปหมดแล้ว เขาขอร้องให้ปล่อยพวกเราไปเถอะ แต่แฟรงก์ก็ไม่ยอมนะครับ แล้วจุดพีคของหนังก็เริ่มขึ้น เมื่อแมรี่แอนวางลูกสาวลงกับเบาะเธอเดินลงจากรถบอกว่าเธอรักแม็กมาก ฝากให้เขาดูแลลูกสาวด้วย จากนั้นก็ยิงตัวตายต่อหน้าต่อตา แม็กนั้นใจสลาย เขารู้ดีว่าเธอทำเพื่อเขา เพราะเขาอ่ะไม่มีทางยิงเธอด้วยน้ำมือตัวเองลงแน่ แฟรงก์ก็ขอให้ลูกน้องรายงานว่าแม็กอ่ะได้สังหารสายลับด้วยมือตัวเอง แม็กจะได้ไม่ต้องถูกแขวนคอ และแมรี่แอนนะครับก็ยังได้เขียนจดหมายถึงลูกสาวเอาไว้ด้วยหลังจากวันนั้นแม็กก็ได้ย้ายออกจากลอนดอนเพื่อมาอยู่ในไร่และทุ่งหญ้าที่เคยฝันกันเอาไว้ แอนนาโตขึ้นมาเป็นเด็กหน้าตาน่ารัก แม็กยังคงรักแมรี่แอนและก็วางรูปของเธอเอาไว้ในบ้าน ราวกับว่าเธอไม่เคยจากไปไหนเลย แล้วหนังก็ได้จบลงสรุปนะครับ หนังเรื่องนี้ไม่ได้นำเสนอแค่ความเสียหายจากสงครามที่มีต่อประเทศต่างๆ แต่เน้นไปที่ความสัมพันธ์ของมนุษย์ รวมถึงการต้องเลือกระหว่างหน้าที่หรือการทำตามหัวใจ บางครั้งคนเราต้องทำสิ่งที่ไม่อยากทำแต่เพราะมันต้องทำ และก็ไม่มีอะไรที่มีอานุภาพที่จะมาบีบบังคับเราได้มากเท่าความรัก เหมือนที่แม็กยอมทำผิดกับองค์กร เพราะเขาเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็มีต้นเหตุมาจากสงครามการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ซึ่งไม่เคยมีผลดีกับใครเลย ทั้งยังสร้างแต่ความเจ็บปวด แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ